สวัสดีครับผมศูนย์คีเลคาเคลือบแก้วนะครับผมวันนี้ก็ก็จะมารีวิวนะครับ การทำเคลือบแก้วหลังจากที่เราได้รีวิวไปเมื่อวานนะครับผมก่อนการทำงานเนาะวันนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นตามกระบวนการนะครับผม ลูกค้า คันนี้เลือก แพ็กเกจ สิบ H นะครับที่มาทำเคลือบกับเราเป็นแพ็กเกจ สิบ H เซรามิก Crystal Coat นะครับ คือ Honda นะครับจะบอกว่าที่เลือกแพ็กเกจนี้ เป็นตอบโจทย์มากครับเพราะว่าตระกูลของรถของญี่ปุ่นนะครับเป็นสีที่นิ่มครับผมการเคลือบแก้วเนี่ยเคลือบเซรามิกเนี่ย ให้ค่าความแข็งของสีเนี่ยจะดีครับเพราะสีของเขามันนิ่มเนาะเราต้องเพิ่มความแข็งให้ให้มันการปกป้องที่ดีกว่านะครับผมการทำงานวันนี้ก็ดึกพอสมควรครับ เราจะลงน้ำยาให้ลูกค้าสาม layer นะครับรวมทั้งการรักษาชั้นแก้วอีกหนึ่งชั้นนะครับผม เดี๋ยวเรา รีวิวความสวยงามของสีอีกนิดหนึ่งนะครับผม ก่อนเข้ามานะครับผิวอ่ะจะเป็นสีเขาเรียกว่าผิวส้มครับผิวที่เขามันมันเป็นขู่ขาผิวไม่ตึงนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ อันนี้แล้วก่อนก่อนการจะลงน้ำยา ก็จะยากพอสมควรนะครับปัจจัยหลักของการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับผมคือการ เตรียมผิวแล้วก็น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ย ต้องมีคุณภาพที่แบบต้องดีค่าที่แข็งแรงแล้วก็ เกาะหยุดยึดติดกับตัวสีอ่ะ ให้มันอยู่ได้นานแล้วก็เคลือบไม่ใช่ว่าจะให้เงาอย่างเดียวนะครับผม การปกป้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่ ท่านผู้ชมลองไปดูคลิปเก่าๆที่ทางเพจของเราได้ลงไปอย่างว่าโดนยางมะม่วงเนี่ยทั้งคันเลยนะครับแล้วก็จะมีโดนสารที่มันเป็นคราบน้ำนะครับเป็นกรดนะครับที่มัน โดนแต่ตรงที่ฝากระโปรงนะครับมันจะเหมือนจะซึมอ่ะดูดูแล้วอ่ะถ้าไปดูแบบ อ่าคือลูกค้าเนี่ยเอาไปให้ทางการแคร์แก้แก้งานเลยครับแต่ว่าเขาไม่มีแก้ไม่ได้นะครับคือจะเห็นในที่รีวิวครับเราจะมีรีวิวให้ดูดูครับทุกอย่างคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับถ้าลูกค้าไม่ไม่ไม่เคลือบไม่เคลือบหรือไม่อะไรเลยเนี่ย เพราะว่าน่าจะกินเนื้อสีลงไปเลยครับรถเนี่ยต้องทำสีใหม่แน่นอนนะครับผมก็จะมีทั้งหลายคันนะครับอย่างว่ารถคันสีแดงเจอมูลนกเต็มทั้งคันเลยครับคือจอดใต้ต้นไม้นะครับเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับถ้ารถไม่ได้เคลือบอะไรกันไว้เนี่ย จะกินเนื้อสีแล้วก็เข้าไปตัวทะลุไปถึงเนื้อเนื้อเนื้อแลกเกอร์นะครับแล้วก็เข้าไปเนื้อสีทีนี้ช่างก็ไม่สามารถทำแก้งานได้ครับผมการปกป้อง การปกป้องของสีนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้รถท่านนั้นสวยงามแล้วกลับบ้านอย่าลืมนะครับว่าการปกป้องอายุนานๆเนี่ย มันจะดีกว่าครับ เพราะว่าสิ่งที่เรารักนะครับ รถที่เราอยู่กับเราเนี่ย เราก็อยากให้มันอยู่นานๆ เราทำเคลือบเซรามิกอยากให้ความสวยงามของรถนั้นน่ะ ของลูกค้าที่มาทำกับเราให้อยู่ไปนานๆครับผมนะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวความสวยงามรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับผม อย่างที่ผมเคย เคยได้บอกหลายๆท่านแล้วว่า ส่วนส่วนทุกจุดเราเราเคลือบให้หมดเลย จะเป็นป้ายทะเบียนที่เราต้องถอดออกให้ลูกค้า จะเป็นทั้งขอบประตูนะครับผม ขอบประตูเราก็เคลือบให้ แล้วก็ส่วนของภายในเป็นโนแบ็กต่างๆ ที่เราก็เคลือบให้นะครับผม จะเป็นเรื่องของนอกจากการที่ไม่เราเป็นตัวที่เราไม่ได้ coating จะเป็นเบาะพวกเบาะหนังต่างๆนะครับ จะเป็นส่วนของห้องเครื่องเนี่ยครับ ซุ้มล้อต่างๆเนี่ยคือเก็บให้หมดเลยครับผม คือรถที่ออกมาแต่ศูนย์เนี่ยครับผม บางทีก็มีลูกค้าหลายท่านที่แบบว่า เคลือบแต่ศูนย์มาเงี้ย ศูนย์เคลือบให้อย่างเงี้ย มันก็ จะไม่มีมิติมากอย่างที่เราทำเนี่ย เราทำแบบโดยตรงเลยครับ รักษาสีโดยตรงเลยครับ ก็คือจะได้มิติกว่าเนาะ ศูนย์คลีนลี่คาร์ของเราจะมีสองแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจ เก้า เอช แล้วก็แพ็กเกจ สิบ เอช นะครับผม ลูกค้าสนใจแพ็กเกจไหนก็ติดต่อทางเพจร้านได้นะครับ ก็ลูกค้าอันนี้เลือกแพ็กเกจ สิบ เอช นะครับผม ก็มาไกลเลยครับ มาจากต่างจังหวัดเลยครับ สุพรรณเลยไกลเลยครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เดินทางมาไกลอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ติดต่ออ่าถามสอบถามข้อมูล หรือลูกค้าอยากสนใจอ่า ยังไม่เข้าใจเรื่องของเคลือบแก้วเซรามิกว่าเคลือบแล้ว ปกป้องยังไงอย่างอย่างนี้เนาะยังมีไม่เข้าใจก็ดูรีวิวย้อนหลังนะครับจะมีเราทดสอบหลายๆอย่างนะครับ อย่างว่าเราคลิปที่เราใช้ ไฟไฟเผาความร้อนสูงๆนะครับ อันนั้นอ่ะเราทดสอบอของเนื้อแก้วนะครับ ก็คือสีสีก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าผมขอแนะนำอย่างหนึ่งคือ อย่าไปเลียนแบบนะครับ เพราะแก้วก็จะไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะครับผมก็ วันนี้ก็ใช้เวลาดึกพอสมควรนะครับผมยังไงก็ เดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆนะครับผม อย่างวันถัดไปครับจะมี Fortuner เข้ามานะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะส่งลูกค้าแล้วครับเนาะเดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ